การจากลาในโลกของฟุตบอลมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นครับ บางคนจากไปง่ายๆ แบบไม่มีใครจดจำ แต่สำหรับบางคนมันทำให้แฟนบอลทำใจลำบากกัปตันที่สร้างความเชื่อให้กับสเปอร์ ว่าวันหนึ่งพวกเขาจะคว้าแชมป์ได้ 10 ปีแห่งการรับใช้เสื้อสีขาว 10 ปีที่เขาวิ่งลงสนามในวันที่แดดออกฝนตก วันที่แพ้เละ หรือวันที่ชนะแบบสุดเหวี่ยง 10 ปีที่เขาเป็นมากกว่าดาวยิง แต่คือเสาหลักของสโมสร 10 ปีกับ 454 นัด 10 ปีกับ 173 ประตู 10 ปีกับรางวัลปุสกัสลูกยิงที่เลี้ยงเดี่ยวจากแดนตัวเองในเกมกับเบิร์นลี่ 10 ปีกับการคว้ารองเท้าทองคำพรีเมียร์ลีกโดยไม่มียิงจุดโทษ 10 ปีกับถ้วยยูโรปาลีกใบเดียวที่เขาชูในฐานะกัปตัน ผมอยู่ที่นี่มา 10 ปี มันเหมือนบ้านของผมเลย 10 ปีที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันมีทั้งวันที่ชนะ มีทั้งวันที่แพ้ มีทั้งวันที่โดนโห่ และวันที่ได้เสียงเชียร์ แต่เขาไม่เคยท้อ ไม่เคยพูดคำว่าขอย้าย ไม่เคยพูดคำว่าเบื่อ และไม่เคยหันหลังให้ทีม แม้แต่ครั้งเดียว เขาอยู่กับโค้ชมาแล้ว 5 คน ในยุคที่มีข่าวขายนักเตะทุกซัมเมอร์ แต่ทุกครั้งที่เพื่อนจากไปซนเฮืองมินยังอยู่ เพราะเขารู้ว่าถ้าไม่มีใครยืนหยัดเพื่อทีมนี้ เขาจะเป็นคนนั้นเอง ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ขอบคุณที่เชื่อในทีมนี้มาตลอด ลาก่อนกัปตันซนเฮืองมิน